จดหมายเหตุกรุงศรี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน จุดหมายปลายทางชวนเที่ยวจากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ และสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มากมายครับ สำหรับสาย adventure แนะนำให้ไปพิชิตดอยมณฑา ยอดเขาที่เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างอำเภอแม่สอด และอำเภอเมืองตาก ซึ่งเปิดให้ขึ้นเขาแค่เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคมเท่านั้นครับ สำหรับสายสุขภาพ ขอเชิญไปแช่น้ำแร่แบบทั้งตัวในถังไม้โอ๊กในอุณหภูมิประมาณ 60 องศา ที่อโรคยาศาลโป่งคำราม หรือบ่อน้ำแร่โป่งคำราม ที่ตำบลแม่กาสาครับ พร้อมคาเฟ่วิวทุ่งนาสวยๆ ให้ได้นั่งชิลกัน ในตอนหน้าพาไปที่เที่ยวสุดโรแมนติกของแม่สอดครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย